สวัสดีจ้า มาย่างเล่นอยู่ป่าจ้ะ เบิ่งหมอกไงจ้ะ หมอก หมอกหนาๆ จ้ะ ฝรั่งทางหลังอะจ้ะ นะ ป่าหมอกอะจ้ะเด้อ นะ มาย่างเล่นป่ากันจ้ะ มาเบิ่งนะว่ามีเห็ดบ่ เห็นหมอกแล้วกะขนคิงลุก <laughs> หนาวจ้ะ หนาวแฮง ฝรั่งมันอยากมาเอาอากาศอยู่ป่าจ้ะ ฝรั่งมันไอแล้วก็เจ็บคอจ้ะ แต่ก็อยากมาป่า อันนี้เห็ดหมอกอะจ้ะ นะ มันเฒ่าแล้วจ้ะ แถวยาวเต็มเลย หมอก หมอกอะจ้ะ ถ้าฝนก็ลงเม็ดรินๆ อะจ้ะ พู้นฝรั่งย่างหาเห็ดจ้ะ อยากมาเอาอากาศหมอกว่าซั่นว่า เลยพามา จะเห็ดหมอกหลายๆ แม่นนะจ้ะ เห็ดหมอกเฒ่าละ เฒ่าอะจ้ะ หลายๆ นะจ๊ะ แม่นเห็ดหมอกหรือเห็ดนางรม <laughs> แหวนก็บ่ค่อยชำนาญเรื่องเห็ดซะด้วยจ้ะ เลยบ่รู้ แต่เห็ดเนี่ยจ้ะ เฒ่าๆ เต็มไปหมดเลยจ้ะ อากาศหมอกก็จะเด้อ เฒ่าแก่แฮงแล้วจ้ะ หลายนะจ้ะเห็ดอันนี้ เต็มเลยจ้ะ ป่าหน้าหนาวแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ 0 องศาแล้วมั้งจ้ะ
아무도 모르게
ลมแฮงหนาวคัก
조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, Yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah.
เบิ่งกันเห็ดอีหยังจ้ะ อ๋อ เห็ดอันนี้ ย่างเล่นป่า บรรยากาศป่าหน้าหนาวอะจ้ะ เห็ดอันนี้หลายๆ จ้ะ แต่มันก็เริ่มเฒ่าแล้วจ้ะ น้องนะจ้ะ ให้พามาเบิ่ง โอ้ หลายๆ จ้ะ นะ หลายดอกเลยจ้ะ ไปกินบ่ได้เนาะ บ่เห็นคนเก็บไปกิน เห็ดหมอกอะไรจ้ะนี่ เห็ดหมอก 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 เห็ดหมอกปะติ คุณอีกดอกหนึ่งเห็ดหมอก ไว้มาเก็บเห็ดให้เบิ่งได้จ้ะ พามาย่างป่า ให้เบิ่งเห็ด อากาศก็หนาวหนาวเลยจ้ะ โอ้ย เห็ดหมอก ดอกใหญ่แฮงจ้ะ ป่างามๆ นะจ้ะเนาะ มาย่างเล่นป่าใกล้บ้านนะจ้ะ ป่างามแฮง ป่างามมากเลยจ้ะ หมอกลงหนาละจ้ะ หนาวไหมจ้ะ หมอกเยอะมากเลย หมอกสองข้างทางเลยจ้ะ ลงหนาแฮงเลยจ้ะ ฝรั่งก็เจ็บคอจ้ะ แต่เพิ่นอยากมาสูดอากาศข้างนอกอะจ้ะ